กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่าน พบพ้อกับน้องนัดคือเก่าแต่เช้าแต่เสียวเลยพี่น้องเอ้ยป้าโธ่ น้ำหมอกพี่น้อง ฝนสิตกบ่จักคือน้ำหมอกกระเดียกระเดาะแท้นี่ หากระจางหายไปนิดหนึ่งเนาะ ตะกี้นะคนหัวจนบ่เห็นกัน เฮาจะหาควายจุจีกับน้องกิกกี้ร้อยนะควายจุจีนี่
สบายดีป้าลุง หาจิโร่กับควายจุจี
ควายจุจีคุจิหล่อเนาะ กับน้องกิกกี้
โอ้
บรรยากาศ ขุดอีละขุดมีอยู่บ่
บ่มีมันฮักอะเมื่อคืนนี่ได้นี่
เออถือเอากระคุไป
ตัวนี้น้อย
นี่ต้นน้อยๆก็เอาโลด
น้อยนี่ เนี่ยบ่เห็นเลย
ให้หลานสาวไปหาเสียมอีน้อง สบายดีพี่น้อง ยามหนึ่งมื้อเช้าหาขุดอันจุจีเนาะ เมื่อตำกินพี่น้องเอ้ย หาอาหารนั่น ตามมือกองขี้งัวขี้ควายมื้อนี้ เห็ดโคนวล อาหารบ้านนอกพี่น้อง บ่มากพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินก็อึดกระเดาะกระยากกระเรียกกระเดาะ พุ่นแหละเลาะไปเรื่อยๆตามท้องไร่ท้องนาพี่น้อง เห็นหยังก็เอาเนาะ น้องกิกกี้เพิ่นยัง ไปหาเสียมใหม่อีก ขุดอันเดียวกันบ่ได้ได้ยากันขุด
ยังบ่มี
บ่มีบ่อยลอย บ่มีก็ยาเอาแบกเอานี่ หาเบิ่งหาขุดเบิ่งกระปูเลยเนาะหลานเนาะ หาขุดพี่น้องเอ้ย ตามทงไห้ทงนากับหลานสาว บรรยากาศอัน ยามมื้อเช้าดีดีพี่น้อง เย็นสบายเนาะ สดชื่นกับหญ้าใหม่สิเกิดขึ้น อันนี้เป็นทงไห้ทงนา เอ้า กล้วยไปคือปล่อยแต่เช้าแต่วันน่ะ บ่กิกกี้ กิกกี้คือขยันได้ตื่นแต่เช้า มาหากับกิกกี้สองคน อยู่หากินพี่น้องเอ้ย ปลาจิหล่อตัวใหญ่เลยบ่ลอย อุ้ย ขุดจิหล่อนี่แหละเมื่อขัว
สบายดีป้าลุง
น้องแก้มบุ๋มก็มานำกันกับน้องกิกกี้ ถือถือถือ โอ้ย มีแต่ผู้ดูดู หลานสาวกับพี่น้องเอ้ย เพิ่นนุ่งเสื้อซิ่งแล้วค่ะ นี่ร้อยควายนี่คือบ่ขุดนี่ ทางนี้ ขุดควายนี่ เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่ง พี่เด้ๆ นี่ควาย อันนี้เป็นควายจิหล่อ น้องกิกกี้ขุดจิหล่อกระเทิงละได้ สิได้กินนำหลานแล้วปีนี้ น้องกิกกี้ขุดเก่งนะ น้องกิกกี้ น้องกิกกี้ว่าควายนี่คือเลิกแท้ป้าลุงว่าซั่น
เลิกอีหลี
เลิกบ่ได้ พี่น้อง อันนี้เป็นโตแมงจิ้งหรีดเนาะ แมงจิหล่อนะพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นจิหล่อ แต่มันก็ยังบ่ขาว ยังบ่ไข่ดอกพี่น้องเอ้ย แต่ก็ตัวใหญ่แหละเนาะ แรกๆนะ ตั้งใจว่าสิขุดอันแมงจุกจี่ แล้วมันหย่ามานเลยนะ มันบ่มีแล้วนะลอยเนาะ มันบ่มากเลย เลยหาขุดจิหล่อต่อไป
ควายเสีย
นั่น
โอ้ย
ขุดลงบักเลิกควายเสียว่าซั่น
รวมออกมาแล้วบ่
ใส่ขุดกายแล้วบ่จัก ไปย่างหาขุดควายใหม่ไป
หาขุดควายใหม่ ไปกันมาเลย
มาขุดจิหล่อกับเด็กๆ พี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ป่าคือเก่า เป็นจั่งใด พอสิได้กินอยู่บ่อีหล่ะ พอสิได้กินอยู่บ่ พากันขุดจิหล่อ น้องสาวก็ถือกระคุ เอื้อยก็ขุด
ดินก็แข็ง
ดินแข็งบ่ ปานนี้ฝนตกเรื่อยๆ ดินก็ยังแข็ง นี่ใส่ตัวใหญ่บ่ มาให้ป้าลุงเบิ่งแหน่
นี่ครับ
เออ ตัวบักใหญ่เติบ ลงมือขุดเองนำพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนกันขุดกับหลานสาว
เมื่อยเลย เปลี่ยนกันบัดนี้
แม่น เมื่อยก็เปลี่ยนกัน แล้วก็สิขุดบ่เก่งกับน้องกุ๊กกี้ เขาสิมาได้
หาขวยก่อน หาบ้านนาก่อน
ขุดมาที่เทิงบัดบ่เห็น
ฮะ บ่เห็นเลย
แค่นี้แหละพี่น้อง ชีวิตเนาะ แบบว่าเฮาเจ้าเซาเจ็บเซาไข้ เฮาก็หาอยู่หากิน อยู่ตามป่าตามดงตามท่งตามท่านี่แหละ ไปหันมานี่ได้ก็เฮ็ดไป ถึงแล้ว
ถึงแล้วบ่ ได้แล้วป้าลุง
แม่น ตัวบักใหญ่ ว้าย เต้นออก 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 พักไว้ก่อนนะ เปลี่ยนกันขุดพี่น้อง
นี่
หลานสาวเพิ่นก็อยากขุดเพราะเพิ่นก็หาวดองๆ เพราะว่าเพิ่นผ่าตกใหม่เนาะ อันหากะขุดจิหล่อครั้งแรกของปีพี่น้องเอ้ย
คือว่าเห็นหางมันโดดเด็ดโดดเด็ด
ว้าย จิหล่อก็มีหางบ่เดี๋ยวนี้
<laughs>
หากะขุดนั่นจิหล่อครั้งแรกของปีเนาะ ก็สิหาวแหน่จักหน่อย
เออ ได้เห็นก้นมาแล้ว เห็นก้นมาแล้ว
ตัวใหญ่อย่าบ่อยละ
ใหญ่เติบ เห็นก้นมาแล้ว
เสียมกันนักด้ามเสียมพี่น้องเอ้ย ด้ามเสียมยาวนี่เฮ็ดไว้เพื่อไปหาหน่อไม้ แต่ก็มาขุดจิหล่อคือแนวนี้ก็นักด้ามเสียมคือว่าแหละเนาะ บ่มียุงบ่ลอย น้องแก้มบุ๋มก็อยากขุดเพราะน้องแก้มบุ๋มบัดนี้
เห็นฮูมันอยู่บ่ มาก่อนดิ มันบ่มีฮู
วิธีหาอยู่หากินบ้านนอกพี่น้อง
ป้า
แนวใดลอย
ก้นขาดป้าลุงเอ้ย
<laughs>
ก้นขาด
ใส่ก้นขาดแนวใด
นี่
<laughs> น้องกิกกี้ ถือไม้ละ โอ้ ส่ำนี้ก็พอแล้ว ยาแล้วนี่ มาป่นกินกัดแซ่บแล้ว ส่ำนี้ก็เหลือเฟือ ร้อยจำได้บ่ ยามหน้าน่ะ แม่ใหญ่ขุดอันได้ 10 โตปันกับอันแม่น้องกิ๊กนะพี่น้อง แม่ร้อยนั่นผู้ละ
จื่อได้
ห้าโตมาตำใส่อันมะเขือขื่นเนาะ ก็ยังกินอิ่ม ส่ำนี้ก็พอแล้วนี่ โอ้ย เก่ง อันนี้มีแต่ผู้เก่งๆ พี่น้องเอ้ย
ใส่น้ำต้มด้วย
หลานสาวก็ได้ พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้อง สบายดี มาถ่ายรูปก่อน มา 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 ถ่ายรูป ถ่ายรูป น้องแก้มบุ๋ม ลาไปก่อนพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไป สบายดี